สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่วิเคราะห์โลกที่ประปอนที่เวลาทองคำและบิตคอยน์ประจำที่ 31 สิงหาคม 2566 นะครับกับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด Forex FXpfx-Learning มาดูที่ยูโรนะครับยูโรจะเห็นว่าราคาเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวย่อลงมาเล็กน้อยแล้วก็ ดูแล้วนะมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะสามารถที่จะไปต่อได้ที่ 1.10102 นะคือตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ถ้าเกิดว่าไปต่อได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปถึง 1.10102 แต่ถ้าเกิดว่าเบรก ที่ 1.09248 ไม่ได้เนี่ยมีโอกาส ที่ราคาจะ ย่อลงมา 07947 นะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับ ยูโรนะครับ มาดูที่ปอนด์กันบ้างนะปอนด์มีโอกาสนะครับที่ราคาจะขึ้นมาถึง 28311 นะครับถ้าเกิดว่าผ่านไปได้ก็จะไปต่อได้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าผ่านไปไม่ได้ก็จะลงกลับมาที่เดิมนะครับผมที่ 23449 นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ มาดูที่ ทองคำกันบ้างนะครับผมทองคำนี่ก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะ ตรงตามที่ผมได้คิดไว้ เมื่อสัก 2-3 วันที่ผ่านมานะก็คือ ทองขึ้นมาที่ 48 ตามคาดนะผมก็ แต่ผมดันโดน stop loss ไปแล้วนะโดน stop loss กำไรไปแล้วนะก็ไม่ถึงนะ จากทุนแค่ 14 เหรียญนะถ้าชน TP ตามที่ได้คิดไว้เนี่ยก็จะ ได้ประมาณ 120 นะครับผม ก็ ไม่เป็นไรนะผมไม่เป็นไรก็เอาใหม่นะหาจังหวะใหม่นะซึ่งการเรียนรู้นะก็ต้องเรียนรู้ให้เราเห็นจังหวะที่ ชัดเจนแล้วก็เราจะมีทิศทางการเทรดที่มันแบบ แพรวๆนะครับคำว่าแพรวๆในที่นี้คือเราจะเจอหน้าเทรดไม่ว่าจะเป็นวันที่ดีวันที่ง่ายหรือวันที่ เรา อาจจะดูยากหน่อยนะแต่เราก็สามารถมีจังหวะในการเทรดได้นะนั่นคือคำว่าแพรวๆนะ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะเพราะว่าถ้าเราจะหาเงินจากการเทรดเป็นอาชีพนะก็ต้องใช้ ในสิ่งนี้เป็นหลักนะครับผมในการเทรดที่ ต้องรู้หลักในการเทรดทั้ง ง่ายๆแล้วก็ไปที่ขั้น advance เลยนะครับผม ประมาณนี้สำหรับทองคำนะครับผม เป้าหมายเนี่ยมีโอกาสนะที่ราคาทองเนี่ยมันจะขึ้นเกินที่ 48นะแต่ยังไงก็ถ้าเกิดไม่เกินเนี่ย ก็รอให้ราคาเลี้ยงตัวพักตัวก่อนแล้วก็ขึ้นต่อก็ได้นะครับผม ดูกันที่ Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะแล้วก็มีโอกาสนะที่ Bitcoin จะสามารถที่จะไปต่อได้ที่27926นะผมถ้าเกิดผ่านไปได้ก็จะไปต่อนะถ้าผ่านไปไม่ได้ก็ย่อพักตัวลงมาแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับ Bitcoin และ3คู่ นะครับ สำหรับใครที่อยากเรียนการวิ่งกับจันเปิ้ลติดต่อจันเปิ้ลที่ท้ายคลิปนี้ ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ วัน พรุ่งนี้นะครับวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ